ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพันธุ์ กอ ขอ หก ข้าวพันธุ์มีลักษณะเม็ดยาวเรียว มีเปลือกสีน้ำตาล มีขนสั้น เป็นสายพันธุ์ข้าวเหนียวหอม ไวต่อช่วงแสง เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวที่ได้รับการปรับปรุงพันธุ์มาจากข้าวเหนียวพันธุ์ขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า เมื่อนำไปหุงแล้ว ข้าวจะนุ่ม มีกลิ่นหอม ทนแล้ง และมีคุณภาพการหุงต้มรับประทานดี เป็นข้าวเหนียวที่ให้ผลผลิตเฉลี่ยสูงสุดเป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวที่นิยมปลูกกันแพร่หลายในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ข้าวเหนียวเขาวง เป็นข้าวเหนียวที่ปลูกในพื้นที่อำเภอเขาวง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีแคลเซียมและซิลิคอนสูง อากาศเย็น แห้ง น้ำน้อย ส่งผลให้ข้าวเหนียววงกาฬสินธุ์มีความนุ่มและหอมมาก เมื่อนึ่งจะสุกหอมและนุ่ม ไม่แฉะติดมือ และข้าวที่นึ่งแล้วเมื่อเก็บไว้ในภาชนะที่ปิดหลายชั่วโมงจนข้าวเย็น ก็ยังคงรักษาความอ่อนนุ่มไว้ได้ ข้าวเหนียวเขี้ยวงู เป็นข้าวที่มีเม็ดเรียวยาว สีขาว และทนทานต่อโรคต่างๆได้ดี เมื่อนำมาหุงให้สุก เม็ดข้าวที่ได้จะเหนียวนุ่ม เรียงตัวสวย ไม่เละ มีสีขาวในลักษณะที่เลื่อมเป็นมัน และมีสีกลิ่นหอมน่ารับประทาน ข้าวเหนียวเขี้ยวงูเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวที่มีคุณภาพดี และเป็นสายพันธุ์หนึ่งที่ได้รับความนิยมในการมาทำข้าวเหนียวมูน เป็นข้าวที่ปลูกในทางภาคเหนือ นิยมปลูกกันมากในจังหวัดเชียงราย ข้าวเหนียวดำหรือข้าวก่ำ เมล็ดข้าวมีสีม่วงดำ และเมล็ดค่อนข้างแข็ง เคี้ยวละเอียดยากกว่า แต่นิยมนำมาทำเป็นขนมหวานมากกว่าข้าวอื่นๆ และเป็นข้าวที่ชาวนายกย่องให้เป็นพญาข้าวเหนือข้าวพันธุ์อื่นๆ ซึ่งชาวนามีความเชื่อว่า ข้าวก่ำจะปกป้องคุ้มครองข้าวพันธุ์อื่นที่อยู่ในท้องนาไม่ให้ถูกแมลงกัดกิน ทำให้ผลผลิตในการเก็บข้าวได้ผลดี ข้าวก่ำยังช่วยป้องกันโรคหัวใจ ลดคอเลสเตอรอล และยับยั้งการ ข้าวเจ้า ข้าวเหลืองประทิว เป็นข้าวพื้นเมืองดั้งเดิมของอำเภอประทิว จังหวัดชุมพร เป็นข้าวพันธุ์หลักในฤดูนาปี เก็บเกี่ยวช่วงเดือนธันวาคม มีจำนวนเม็ดต่อรวงจำนวนมาก และปลูกในพื้นที่ที่เป็นดินเปรี้ยวได้อีก อีกทั้งยังทนต่อโรคของแมลงด้วย และลักษณะเมล็ดมีสีเหลือง เลื่อมมัน เมล็ดยาว มีน้ำหนักเมล็ดที่ดี เมื่อนำไปหุงแล้ว ข้าวขึ้นหม้อ จึงเป็นข้าวที่ ข้าวเจ๊กเชยเสาไห้ พันธุ์ข้าวพื้นเมืองคุณภาพดีของอำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี ที่มาของชื่อมาจากชื่อผู้นำสายพันธุ์ข้าวพันธุ์นี้เข้ามาในพื้นที่ คือพ่อค้าชาวไทยเชื้อสายจีนชื่อเจ๊กเชย ซึ่งข้าวสายพันธุ์นี้มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ต้นสมัยรัตนโกสินทร์ เป็นข้าวที่หุงขึ้นหม้อไม่แข็งกระด้าง ที่สำคัญไม่บูดง่าย และไม่ยุบตัวเมื่อราดแกง สามารถแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เส้นและ ข้าวสังหยดพัทลุง ข้าวที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในจังหวัดพัทลุง เป็นข้าวที่มีเมล็ดเล็ก เรียวท้ายงอน เยื่อหุ้มเมล็ดจะมีสีแดงถึงแดงเข้ม เมื่อหุงสุกแล้วเมล็ดข้าวจะนุ่ม และจับตัวกันคล้ายข้าวเหนียว ข้าวสังหยดมีคุณค่าทางอาหารสูงกว่าข้าวพันธุ์อื่นๆ มีเส้นใยสูง ช่วยชะลอความแก่ มีประโยชน์ในการบำรุงโลหิต ป้องกันโรคความจำเสื่อม และช่วยลดอัตราการเสี่ยงของการเป็นมะเร็ง ข้าวหอมปทุมเทพ เป็นพันธุ์ข้าวหอมปทุมธานีหนึ่งที่ผ่านการคัดสายพันธุ์โดยสมเด็จเจ้าฟ้าเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยคัดสายพันธุ์ข้าวให้บริสุทธิ์ ตอบสนองต่อปุ๋ยอินทรีย์ได้ดี และสามารถแตกกอได้ดีมาก หาอาหารได้เก่ง ทนต่อโรคพืชและแมลง เป็นพันธุ์พืชที่เหมาะสมกับการปลูกในนาอินทรีย์อย่างยิ่ง ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า เป็นพันธุ์ข้าวที่มีกลิ่นหอมคล้ายใบเตย เป็นพันธุ์ข้าวที่ปลูกที่อื่นได้ไม่ดีเท่ากับปลูกในไทย และเป็นพันธุ์ข้าวที่ทำให้ข้าวไทยเป็นสินค้าออกส่งออกไปเป็นที่รู้จักทั่วโลก ซึ่งข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า เป็นข้าวที่มีต้นกำเนิดจากจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นพันธุ์ข้าวเบาที่ได้รับการปรับปรุงข้าวดอกมาจากข้าวดอกมะลิ ซึ่งเป็นข้าวพื้นเมืองที่พบและรู้จักกันในอำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา ด้วยคุณลักษณะอันโดดเด่น เวลาหุงข้าว กลิ่นจะหอมชวนรับประทาน ไม่เหมือนพันธุ์ข้าวใดๆในโลก ข้าวปิ่นแก้ว ข้าวพันธุ์ปิ่นแก้วเป็นข้าวเจ้านาสวนเมล็ดยาว เนื้อแข็งเป็นมัน ไม่เป็นท้องไข่ เปลือกและปลอกบาง เมล็ดไม่บิดไม่โค้ง ไม่มีเมล็ดแดงปน น้ำหนักดี ใช้เวลาปรับปรุงพันธุ์อยู่ที่สถานีทดลองนานถึง สิบสอง ปี